อ่าสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตั๋ว ห้าสิบ ใบนะครับ การันตี แอล อาร์ ตัวสุดท้ายนะครับผม แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้น แอล อาร์ ระหว่างทางได้ด้วยนะครับผม ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ มีทั้งอุ้มไม้นะครับ แล้วก็โกเทนนะครับ ได้มาเป็นสีลุงซูเปอร์ไซย่า อ่าสองสามเป็น God นะครับผม ก็นั่นแหละ มันการันตี แอล อาร์ อยู่แล้วไง แล้วก็หลาย เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ลุ้นระหว่างทางนะ ว่าได้ตัวอะไรดีๆนะ โอเค มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็นโกคูเหงือกสีฟ้านะ อืม ห้าสิบใบ กดเพลินๆนะครับผม จากกิจกรรม Worldwide นะ ก็ถ้าเล่นครบก็ตั้งแต่ part หนึ่งมาถึง part สามก็จะได้กันทุกคนนะครับผม อืม ขอ แอล อาร์ ดีๆ ไม่ซ้ำ แต่มันก็ต้องซ้ำแหละผมมีจะหมดแล้วก็มาเปิดช่องทางแล้วกัน เวจิต้า เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวกระจอก อื้อหือ คุ้มและได้หนึ่งตัวมาปลดเส้นทางนะ ก็ลุ้นตัวสุดท้ายแล้ว น่าจะ ถ้าพอมาอีกตัวก็ถือว่าดีนะ ได้สามตัวนี่คุ้มมากเลยนะ อืม มีแต่ขยะนะครับผม เอาไปก็ไปย่อย ร้านป้านะ ได้ เอส อาร์ สองตัวนะ ตอนนี้มี แอล อาร์ หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง นะ อ่ะ ตัวที่สองครับ เจสกับบาต้า อ่า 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 โกเทนคิดนะ อืม เอส อาร์ สี่ตัวละ อ้าว ปังคิด ตัวนี้ผมยังไม่มีดีเลย อ้าว เวจิต้า ตัวนี้อีก รักเมีย โอ้โห เอส อาร์ ติดกัน อ้าว สุดท้ายแล้ว นะครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มากันแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ